กางเกงกางเกงโอ้กางเกงรองเท้า
เอ้ยเก่งจังเลย ร้องทำไมร้องทำไมได้กลับบ้านแล้วเด็
เงียบเงียบ
ใส่รองเท้าก่อน
ร้องทำไม ไปซื้อขนมไปซื้อขนม
นายเห็นเขาร้องนายร้องตามนี่ ฮะ
เอ้า หนูเยี่ยวใส่กางเกงเหรอ อ้าวเยี่ยวใส่กางเกง
ทำไมหนูไม่บอกครูล่ะลูก
หนูเยี่ยวใส่กางเกงทำไมคะเหม็น หนูนอนหลับเหรอ
นายสวัสดีครับสวยๆก่อนนายสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับให้ สวัสดีครับไม่ใช่สวัสดีครับทางป้าน่ะนาย สวัสดีครับทางป้าก้มก้มหัวลงก่อนดูสวัสดีไปทางไหนหรอก